มันมีสวนก็มีเล็กน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
กราบสวัสดีแม่น้องจูนกินแซ่บมาเลยจ้ามื้อนี้มากินข้าวเช้าแบบสวยๆนำกันเลยจ้าตำบักหุ่งคือเก่ามื้อใดก็บ่พลาดจักเทื่อพี่น้องจ้าตำบักหุ่งแล้วแล้วก็กับย่างหมูเนาะจ้าเนาะ ย่างซี่โครงหมูแล้วก็ไก่เหลือมื้อวานนี่แล้วก็ย่างปลาอีกรวมกันหลายอย่างนะพี่น้องแล้วก็ ผักจ้าผักเก็บมาแต่ผักสวนครัวรั้วกินได้จ้าหาเก็บเอาเลาะเฮือนนี่แหละจ้ากับบัก แตงสองหน่วยมาด้วยจ้ามากินข้าวเช้านำกันเด้อ แซ่บๆ
สวัสดีครับ เด้อกินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
กินข้าวนำกันเด้อจ้าเด้อ
เมืองไทยเมืองนอกก็ได้
หนาวแล้วพี่น้องจ้าเพิ่นผู้ลังคนตาเพิ่นใส่โม่งแล้วมาแม่แม่
โอ้ยเย็น อากาศเย็นๆแล้ว
อันนี้พักเป็นรักของยายแถมมา
พักอย่างพักคะ
พักคะ
โอ้
คุณยายกำลังสิล้างมือมากินนำกัน ขออนุญาตปรับกล้องจังหน่อยเลยจ้ะกล้องยังเป็นเอียงๆเอา เห็นบ่โตกินข้าวสีน้ำเงินดีบ่พี่น้องจ้ะ ตำบักหุ่ง แบบ มื้อวานนี่ก็ไปเฮ็ดใบขับขี่จ้ะ เพิ่นให้อบรมเบิดมื้อเบิดเว้นเลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ นัดวันจันทร์ไปสอบ วันจันทร์สอบอันข้อเขียนแล้วก็ตอนบ่ายสอบปฏิบัติเลยจ้ะ รับกองกันเอเล่ข้างห้องสอบกันเลย
โอ้ แล้วเข้าห้องแล้วไปเปิดซีดีให้เบิ่งอยู่เนาะ เบิดมื้อ
ตามกฎเขา
อืม
ทำไปเหตุก็ไปได้ เบิดเวลาแล้วปลุกแล้วก็เมื่อ แล้วก็เขามันปลุกเอา <laughs> ตามกฎ
มันอยู่สกลน่ะมันสิดีจักมันแต่พศใด ไปจักหน่อยผัดสะดุดสะดุดกับเพื่อนมาหม้องเก่าหั่นนะ
โอ้ย อันนี้ลังเทื่อกะหมุนติ้วติ้วติ้วคือกันนั่นล่ะ
คือเก่า โอ้ ยว่า พวกเขาเจ้าเฮ็ดเป็นเขาเจ้าก็ หาแผ่นใหม่มาเสียบแหล้ว
อืม
เฮ็ดใหม่ <laughs> บ่มีคนเฮ็ดได้ซั่นน่ะ
อือฮึเพื่อเพิ่นว่าไปเรื่อนบ่
อืม แล้วมันสิเป็นจั่งใดหั้นนะ
อืม
ครบชั่วโมงอย่างย่างขึ้นมาเปลี่ยน แผ่นใหม่จังซี้นะ
บ่ได้นี่ยาวเลย
บ่ เบิดมื้อ
ยาวอัน
บ่มีคนขึ้นมาเลยบ่
บ่
เออ
<laughs> เฮ็ดตามกฎมันซื่อนี่ล่ะ
อืม
แต่ว่ามื้อสอบหากินไง
แล้วครบชั่วโมง
อืมต้องครบชั่วโมง ทำเฮ็ดใหม่อะมันขาดโดนขาดเกิน3 ปีคือเฮ็ดใหม่นะจ๊ะ มันเลยแป้นแปมปอมันขอมก่อน อันนี้เป็นหลักของยายแถมมาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นไปเก็บอันนั้น แล้วคือสินับยอดมันอยู่ดอกบุญทรง ขอไอ้จ้าเลยไหม
อยู่นี่บ่
<laughs> งามงาม
อืมมันแต่ก่อนมันขึ้นจนท่วมหัว เขาตัดลงเรื่อย
แล้วตัดยอดมันเลยทางขึ้น
เราบ่ได้กินปลาแดกค่ะ ธรรมดา
โอ้แมนบ่ ว่าแต่หมากเรายังบ่เกี่ยวเนาะ เราก็ยังจม
มาตัดแล้วเราบ่กินเลย
น้องเพิ่นขายอัน วุ้นแกงเส้นมันมา ไม่บายกินน้ำดอก แหกหมาน ลมเย็นมาแล้ว หนาวแล้วจ้ะ หนาวกับประปานใจดอก แต่ว่าสำหรับคนไทยเนาะมัน มีเครื่องเฮ็ดความอุ่นในเรือนจังซี้ ก็สิหนาวแห้งอยู่ ถ้าหนาวไปนี่ก็ประมาณ หน้าร้อนเนาะอยู่เมืองนอกนะจ๊ะเป็นอย่างคนคือเป็นไข้เป็นไอเพราะว่าลม เนาะ ให้หนาวแท้ก็บ่ปานใด
เมืองนอกบ่ลมบ่
บ่ หนาวคนละแบบหนาวแห้งๆหนาวบ่มีลม <laughs> ยังหนาวเป็นแก่นแตน
บ้านครับมันหนาวลมเนาะ
หนาวลมมันเลยเจ็บคอเจ็บหยัง
เลยไม่เป็นหวัดเนาะ
จุเลอกับ ลมควันตอนมื้อเช้านี่เพิ่น เจ็บคอ
ให้ห้องเสียงดัง ในบุคคลมีแล้วใครบังเลย
มันแม่นแบบได้นอกแต่บ่ล่ะกินไอศกรีมแพงโพดเนาะ <laughs> ยายสมหวัง บ้านเฮาหัน เวลาเจ็บคอ บ่สบายบ่ให้เด็กน้อยกินไอศกรีมแต่เมืองนอกเขาให้เด็กน้อยกินไอศกรีม มันจะเป็นตุ่มในคอใช่ไหมเงินเยอะ เอาอันเก่าตำตื่มใส่ได้นี่ ห่อใส่ในถุงไว้ เมื่อวานยังไม่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าออกตั้งแต่ตี 5ไปเฮ็ดใบขับขี่ อยู่พังโคน
คนหลายเติบบ่
เต็มห้อง
50
เต็มห้องเลย
50
บ่ฮอดดอกเขาเจ้าแยกเป็นสองห้องมันสิแออัดกันโพดหั่นนะ เขาเจ้าให้นั่งห่างๆนะแม่มันโควิดเนาะเขาป้องกัน ก็เต็มห้องประมาณ20คนนี่แหละ ให้นั่งซักวางกัน
สกลเป็นร้อย
น้อย
ห้องใหญ่ๆยาวๆเลยโอ้ยคน
ยังบ่ทันได้โควิดบ่ทันได้ฮอด
ห้องก็ซ้ำนี่แหละห้องก็ซ้ำนี่แหละก็แบ่งเป็นสองห้อง น้อยๆ
เคยน้อยเนาะ
น้อยๆแต่ว่าคิวยาวก็เลยต่อได้ต่อคิว
สกล สกลก็คือกันมัน คนเขาหลายๆส่วนมากส่วนบุคคลนี่หลาย แต่ละมื้อนี่บ่ต่ำกว่า50ถึง100สอบ
เพิ่นว่าให้ ค่ะอบรมแล้วค่ะ มาเมื่อใดก็ได้ อยู่ได้90 วัน ไปบอกพนักงานว่าข่อยอบรมแล้ววันที่เท่านั้นเท่านี้ ข่อยสิเปิดเบิ่งในสมุดว่าเจ้ามานี่อีหลีบ่แล้วเจ้าก็สอบเลย ลุงแหล่หันยังบ่ฮอด90 มื้อน่ะไปบอกเขาได้ เดี๋ยวก็ไปสอบเลย ข่อยถามแล้วว่าทุกสาขาบ่เพิ่นว่า คือกันเบิด
ทุกสาขาแหล้ว
ถ้าอบรมแล้วหั่นสามารถไปสอบได้เลยแค่บอกพนักงานว่ามาอบรมวันที่เท่าใด
โรงแรมมันครึ่งปีแล้วมั้ง ค่อนปีแล้วบ่
อืม แม่นบ่
กายนี้
จะไปกายพุ่น
ปีกายดูแต่มันได้90 วันนะ
แต่ต้นปีใหม่
อือหือเดินจะขึ้นไปใหม่เว้ยต่ออบรมใหม่อีก
เขานัด จะวันที่เดิน นัด3 มื้อนะคือสมมติว่า หนึ่งสองสามสินะ
อืม
เราไปมื้อที่สองมื้อที่หนึ่งเราบ่ไปฮะ
อืม อืม
มันก็เลยขาด
เขาก็นัดมาอีกเหรอ
ไม่ นี่ก็3 เดือนทั้งหน้าไป
อืม
บ่ไปซับ
คิวมันยาวมันต้องต่อคิวเนาะ ยายหนึ่งแล้วอุกอัง เรามาเห็ดใบขับขี่มอเตอร์ไซค์เขาบอกโอ้ยอุกอังแท้เราอ่ะอัน หาก็ไปสมัครงานในเมื่อวานนี้ ก็เลยขอลาเพิ่นมาเฮ็ดใบขับขี่เพราะว่ามันขับไปในเมืองหั่นน่ะแม่ย่านตำรวจเพิ่น สิขอเพิ่นได้บ่น้ออันอบรมแล้วเพิ่นคือว่าให้มาต่อกันเนาะ มาวันจันทร์เนาะบัดนี้คือหาก็ได้เฮ็ดงานว่าซั่น บัดนี้พ่อเพิ่นได้ว่าอันมันอยู่ได้90มื้อแล้วเราดีใจว่าซั่น แม่นผู้ใดสิมาเอาข่อยไปเฮ็ดงานบัดนี้ หาก็สิสมัครงาน อุกอังแล้วเฮ็ดจังได๋นะเฮ็ดจังได๋แล้ววะ ลองคุยกับเพิ่นเบิ่งก่อน หาเพิ่นอัน ให้มามื้อใหม่ บ่ให้เพิ่นพนักงานมาบอกซะแล้วก็ดีใจ ตกงานมันดนเนาะ มาถามเรื่องบัตรคนจอกคนจนโอ้ยข่อยคนรวยข่อยบ่ได้นำหมู่จักเทื่อก็เลยว่า <laughs> พ่อใหญ่หนึ่งคือตาแหล่เนี่ยเห็นใบขับขี่มอไซค์คือกัน อ่านบ่ออกเขียนบ่ได้เขาไล่กลับด้วย ตาก็บ่ดี ส่วนช่วงทดสอบสายตา จะดึงเสื้อไว้จ้า ให้มันทอกัน เจ้าก็บ่ดึงจักเทื่อแล้วว่าทอกันแล้วเห็นเนาะตาแล้วบ่ดีเนาะ ใส่แว่นตาใส่แว่นมาสั่นเอาแว่นมาใส่ให้อีกเอามาใส่แว่นแว่นก็บ่เห็นมาสั่นโอ๊ยตาคันปานนั่นแหละก็บ่ได้เลยเด้อเราอะ <laughs> ทดสอบสายตาบ่ผ่านเนาะ เขาก็ แต่ว่าเขาก็ยวนให้อยู่เด้ บัดนี้ไปบอกเขาว่าเขียนหนังสือบ่ได้อ่านบ่ออกอายุก็เกินอีกโอ๊ยแต่อีตุ่นเรา เอาบ่ได้เด้ตาเอ้ยว่าซั่น ลักขับเอาเลย ก็ลองคิดว่า
ที่โรงแรมนะ แล้วไปตลอดแล้ว
เหนียวไม่ได้
อุดรขอนแก่น
มันจะใช่ แซ่บขนาด ทั้งกินทั้งเราทั้งเล่าให้ฟัง
กินไม่ได้
ขออนุญาตล้างไม้พี่น้องเอ้ย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บเลยจ้าหากแท้ๆก็กดติดตามนะจ้าสิบ่พลาดคลิปต่อไป